สวัสดีครับผม สังคมยอดนิยมอีกแล้วครับ มื้อนี้บ่ได้อยู่ป่าเขาครับ อยู่ไฮ่มัน <laughs> บางทีละพุ่นอ่ะ บ่มีเขาเลยครับมื้อนี้แฟนเอิดเติด มีแต่ธงมันแล้วเนี่ยกำลังเสียบมัน พุ่นอ่ะ ธงมันตัวนี้ บ่มีต้นเขาแล้วครับ แถวนี้ มีแต่มันปลูกใหม่เนี่ยกำลังเสียบ เป็นแถวอยู่เนี่ย <laughs> มีแต่มันเพิ่นดอกมันป่ามันลูกนี่แหละเพิ่นพึ่งไถ เอาหัวไปขายแล้วก็ เอาต้นมันไว้ก็เสียบต่อปลูกต่อนะมันก็ได้ ครับสี่ห้าเดือนมันก็ถอนอีกทีนะ ปลูกเวลานี้ก็สิประมาณไหนนี่ประมาณ เดือน ประมาณเดือน ช่วงสงกรานต์พอดีแล้วมันสิเก็บอีกอะ ปลูกต่อ ครับปลูกเนี่ยจักหน่อยอีกบ่เกินเดือนหนึ่งนี่ก็เขียวปั๊บเลยไป ปลูกเต็มไปหมดละที่ จะให้มันทงมันแล้วพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ ค่ำๆครับตอนนี้ตะเวนสิตกดินแล้วตอนนี้ ห้าโมงแลงสิหกโมงครับพุ่นน่ะ บรรยากาศ ถ่ายให้พ่อแม่น้องเฮาเบิ่งสังคมยอดนิยมรองอเยาะครับ <laughs> พุ่นน่ะหมุนรอบๆพุ่นน่ะทรงมันครับ นี่ก็ สามสิบสี่สิบไร่มันลุงปลูกพุ่นน่ะ พี่ โอ้ย นี่ล่ะลูกเขยเฒ่าลูกเขย หัวงอกกันเนี่ยตอนนี้อัลบั้มใหม่มีและเด้อสังคมยอดนิยมครับ อ้ายคนบ่ใหญ่ <laughs> อ้ายคนบ่ใหญ่อ้ายประคำคอเดียว บรรยากาศดียามแลงๆครับมื้อนี้สังคมยอดนิยม เสียงเศร้าแหง แหน่จักหน่อยก็เลยมาหาถ่ายคลิปให้พ่อแม่น้องเฮาเบิ่ง สองสามมื้อบางหันปะโอ้ย ร้องเพลงติดต่อกันเนาะ เสียงจนสิเว้าบ่ได้ยินหมดแล้วครับแหบแห้งหมด บรรยากาศดีครับพี่น้องพุ่นน่ะ แฟนเอิดเติดครับตอนเนี้ย ทงเขาปลาเขาบ่มีแล้วครับ มีแต่ก้อนขี้ดินแล้วนี่ เอามันเสียบไว้นี่ยามใดมันสิขึ้นนี่ <laughs> ครับ บรรยากาศยามแลงๆครับ ถ่ายให้พ่อแม่ไอ้น้องเฮาเบิ่งสังคมยอดนิยมก็ จั่งซี้ล่ะครับ ตอนนี้เพลงอ้ายคนบ่ใหญ่กำลัง แฟนๆกำลังติดตามครับกำลังมักกันหลายครับอ้ายคนบ่ใหญ่อ้ายประคำข้อเดียว ครับ นี่บรรยากาศดีๆครับ บรรยากาศบ่มีไฮ่ข้าวหรอกครับนี่ ป่าข้าวหมดล่ะ มีแต่ มีแต่ไฮ่มันล่ะ ปลูกมันล่ะเจ้าพุ่นน่ะ แปดเอิดเติด ทงกว้างออกไปพู้นขาวพุ่นน่ะพุ่นน่ะครับตะเวน ขีดตะเวนกำลังส่องสิตกดินจน พุ่นน่ะ นกฮ้องแจ๊ะแจ๊ะพุ่นน่ะเจ้าเอ้ย ครับบรรยากาศดีครับตอนนี้ครับ สังคมยอดนิยมบ่มีเวียกบ่มีงานมื้อนี้ครับ อีกสองสามมื้อจะสิ ไปงานครับ ยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบที่หนึ่งครับมีงาน ลุยต่อ ว่างสองสามมื้อก็เลย พักผ่อนจักหน่อยครับ ตอนนี้เสียงเศร้าแห้งแล้ว <laughs> ร้องเพลงได้แล้วตอนนี้ คือเก่าคือเก่าเด้อพี่น้อง มื้อนี้ ถ่ายเอาแต่ก้อนขี้ดินก้อนขี้ไถ บ่มีวิวงามๆมีแต่ กว้างบ่มีไฮ่ข้าวครับ <laughs> อยู่มุมนี้คือ
คือบักขามคอเดียว
หน้าคือหล่อดีแต่ว่ามุมนี้ <laughs> ครับสังคมยอดนิยมครับ ถ่ายเบิ่งตัวเจ้าของนี่แหละ <laughs> ถ่ายไปนำก็เว้าอยู่ผู้เดียวนี่ครับ เสียง เขาซ่อมมอเตอร์ไซค์บ่เบิ่นเบิ่นเบิ่นอยู่ทาง ไกลจากหมู่บ้านเติบอยู่ครับนี่ ถ่งมันนี่ก็ได้ไกลออกจากหมู่บ้านก็ เกือบห้าร้อยเมตรพุ่นล่ะครับ แต่ว่าได้ได้ยินเสียงอยู่ โอ้ยครับ บรรยากาศดีเลยครับ โอ้ยพุ่นน่ะ แปนเอิดเติดแปนเอิดเติด ครับ อย่าลืมติดตามสังคมยอดนิยมเด้อฝากไว้นำแน่ครับไปไสก็ไปผู้เดียวถือไม้เซลฟี่อยู่ผู้เดียวนี่ บ่มีคนมาถ่ายรูปให้ บ่มีคนมาถ่าย หน้าตาให้เลย เฮ็ดหยังก็เฮ็ดเอาเจ้าของนี่เนี่ยเขาเอิ้นว่าลอกเนาะ ครับ อ่าให้มีความสุขหลายๆเด้อสุขภาพแข็งแรง เพื่อนๆสุผู้สุคนพ่อแม่ไอ้น้องเฮา บรรยากาศมื้อนี้ครับฝนบ่โปรยปรายแล้วครับฝน ฝนหมดแต่มื้อวานน่ะมื้อนี้เซาตกแล้ว หมดมื้อทำท่าสิตกอยู่แต่ว่าบ่ตกครับ ไปมากก็แห้งครับบรรยากาศดีเบิ่งท้องฟ้าที่แล้วครับแจ่มใสเลย ครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เด้อสำหรับผู้ติดตามสังคมยอดนิยม <laughs> ผู้ติดตามมันสิว่าเอ้ยเฮ็ดหยังน้อมื้อนี้ก็นี่เดี๋ยวสิโพสต์ให้ลงทาง YouTube อ่าทั้งเพจให้พ่อแม่น้องเฮาเบิ่งอย่าลืมติดตามไอ้ติดตามเพจให้เด้อ ครับสังคมยอดนิยมผู้ใดอยากผู้ใดอยากฮู้ไอ้การเคลื่อนไหว สังคมยอดนิยมก็ได้ว่ามีอัลบั้มใหม่มา ออกมาแล้วบอกก็ติดตามกันแล้วกันครับเดี๋ยว ยังยังบ่ได้มีเท่านั้นครับยังมีตอนนี้ กำลังเฮ็ดเพลงพวกเก่าๆครับเอามาเป็นเบลเล่ใหม่ครับเจ็ด เอ้ยเจ็ดจะทรมานเห็นแล้วอยากกอดครับเนียงโมปีนา ครับจ้าบจังเลยขอสู้ได้บ่ชวนน้องเที่ยวศรีสะเกษดินให้พ่อครับตอนนี้กำลัง ว้า ออกมาเมื่อใดก็แฟนดินปีนแล้วครับ <laughs> ลอกเอาเหาะเด้อลอกเอาเหาะเนี่ยนี่ครับ นี่ขอรอแค่แลพูดน้อยๆดอก แต่ว่าไว้ขึ้นเวทียามใดเนี่ยเว้ยเวทีเขาสิหักหมดแล้วครับเว้ย <laughs> เอาซ้ำนี้ซ้ำนี้แหละครับ เว้าไปหลายไว้มันยาวมันยืดว่าเว้าไปมากก็ติดอ่างบอก ขึ้นได้เรื่องหยังก็เว้าไปซะละเนาะ ครับสำหรับคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้ครับสังคมยอดนิยมขอกล่าวคำว่าสำบายดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม